เอาละ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เย้ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกม เกมนี้นะครับผมใช่ ก็หลังจากที่ครั้งที่แล้ว <laughs> อะไรเนี่ย นม <laughs> อันนี้คือคุมโทคิแล้วก็มีแฟนคลับทั้งหลายหลายคนเลยเนาะ Play game solo practice Play game เลย Play offline เราต้องเล่นคนเดียว ต้องทำภารกิจให้ผ่าน Hard time เปิดด้วยเลย โอ้ยไม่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 ใครเขาเปิดกันล่ะ ไป นั้นเมื่อทุกคนอยากปีน Varkin ก็จะให้ปีน เริ่มเวลาเริ่มแล้ว ไปแล้วอุ้ย มา โอเค ไปเลย เอาละคนนี้คือใคร โอ้โห เธอมีกล้ามที่ใหญ่มากเลย จับไว้ จับไว้ อย่า อันนี้คือ Varkin ต้องเล่นเองด้วย โอ้โห คนที่สองมา โอเค จับขึ้นไป จับแพะเข้าไป นั่นแหละ จับขา จับขาด้วย จับขามัน จับขาเลย แล้วก็ตีลังกาโยนไป อ้าว พึบ เท่ไหมล่ะว่าชา โคตรเท่ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ทำไมยิ้มอย่างนั้นน่ะ ฮัลโหล คนนี้ใครอะ <laughs> อาแปะทำไมยิ้มอย่างนั้น ทำไมยิ้มอย่างนั้นน่ะ <laughs> ยิ้มได้ ยิ้มได้มีความสุขมากเลย และดูมีความสุขเนาะเราอะสงสัยมี <laughs> สงสัยจะชอบเกมแบบนี้ใช่ไหมะ เอาละในเมื่อเราต้องขึ้นไป โอ้โห ฮัลโหล อันนี้คือเต้าโง่ปลาเต้าโง่เต้าโง่มาแล้ว เต้าโง่จะโชว์ให้หม่ามีดู ว่าหนูเก่งขนาดไหนเต้าโง่โชว์ให้หม่ามี เอช เอช อาร์ ดูแล้วก็โชว์ให้แฟนคลับดูเร็ว เต้าโง่มาแล้ว แล้วก็เต้าโง่จะตีขา <laughs> เต้าโง่เท่มาก เอาละคนนี้ก็ใครดี โอ้โห โอ้โห เต้นอาโกโก้ โอ้ my god โอ้ my god ไป มาเลย โอเค ในเมื่อ <laughs> ใจเย็นสิ ขึ้นไปก่อน อ่ะ จับไว้ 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 จับ จับไว้ เออ จับอะไร <laughs> แปะยิ้ม <laughs> ยิ้มได้น่ารักมากเลยอ่ะ ยิ้มน่ารักมาก โอเค เฮ้ย เท่มาก โอ้โห จับ จับไหล่ จับจักรแลเต้าโง่อีก คนนี้ใครดี โอ้โห นี่คือใครดีเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็น อันนี้จะเป็นแฟนคลับคนแรก โชว์ขาอ่อนอีก แหม ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยโชว์ข้างบน ไปขึ้นไป <laughs> เอาแปะอีกแล้ว <laughs> เห็นหน้าอาแปะตลอดเลยอ่ะ ยาอุ้ย โอ้โห <laughs> ทำไมกางเกง กางเกงแย่มากไปไปไป เราต้องทำให้ได้ เราต้องทำให้ได้ อึ๊บเอ้ยจับจับจับไว้จับไว้จับไว้ เราต้องทำให้ได้ ขึ้นไป ขึ้นไป จับนานเต้าโง่ ก็ขึ้นไป อ๋อ <laughs> ทำไมหน้าเป็นแบบนั้นทำไมหน้าเป็นแบบนั้น ทำไมหน้าแต่ละคน <laughs> ทำไมหน้าแต่ละคน หน้าแต่ละคนคือแย่มากเลย หน้าแต่ละคนคือแย่มาก อาแปะอีกแล้วไอ้เต้าโง่ แล้วก็คนนี้นักเบ่งกล้าม อย่า <laughs> หน้า <laughs> ดูหน้าหน้าตุ้มติ้มน้องชื่อตุ้มติ้ม น้องชื่อตุ้มติ้ม แต่ว่าเออแต่ว่าวันนี้เนี่ยไอตอนเราเล่น สอง ดี เนี่ยท่ามันแย่มากแต่นี่คือแบบพอเป็น สาม ดี ใช่ไหมมันท่าเท่นะ แล้วก็แบบมันเห็นกล้ามชัดเจนอ่ะโอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วท่ามันเริ่มพิเรนแล้ว <laughs> ท่าเริ่มพิเรนแล้ว <laughs> ท่าเริ่มพิเรนแล้ว มา <laughs> ไอ้ตุ้มติ้มจับมือตุ้มติ้มไว้อะตุ้มติ้มจับมือจับมือตุ้มติ้มโอเคแล้วก็ขึ้น ขึ้นขึ้น อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นเร็วๆเวลาจะหมดแล้วโอ้เท่ <laughs> ท่าเท่มาก โอเคอ่า โอ้เดี๋ยว <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นโอ้วันนี้เนี่ยลุงต้องมาขายของนะลุงก็อยู่ดีๆต้องจับเชือกมาเปลี่ยนมามาปีนอะไรนะปีนเขาใช่ไหมไม่ใช่เขาลุงเราต้องปีนขึ้นไปนะลุงแล้วลุงจะได้อะไรล่ะ ลุงนี่แหละลุงก็จะได้ของขวัญที่ยิ่งใหญ่คือ fan art ลุงรู้จัก fan art ไหม ไม่หรอกลุงเนี่ยมีแต่กล้าม ลุงไม่รู้จักหรอก fan art อะไรอ่ะมันคืออะไรเหรอมันคือศิลปะใช่ไหมใช่แล้วลุงมันคืองานวาดถ้าลุงขึ้นไม่ได้ลุงไม่ต้องเอาศิลปะเลยนะลุงโอ้ยเดี๋ยวลุงทำให้ดูลุง <laughs> ลุงขึ้นไปก่อนโอ้ยลุงแค่แกล้งนะลุงน่ะไหวอยู่ ลุงไหวจริงหรือเปล่าเนี่ยลุงอ่ะแน่ดู แน่ดูสิลุงโอ้โหลุงเท่ท่าฟรีคลิก มีของขวัญด้วยโอ้ยยาโอ้ยนี่ใครอีกนะโอ้โห my god สวัสดีครับผมเป็นเด็กใหม่ผมกำลังจะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ผมอารมณ์เสียมาก <laughs> อารมณ์เสียจริงๆ <laughs> หน้าอารมณ์เสียมากเลยก็ใช่สิ ก็โดนผมอุตส่าห์นั่งเล่นเกมแล้วผมก็โดนว้ามาใส่เสื้อแบบเนี้ยโอ้ไม่เป็นไรหรอกเราต้องปีนขึ้นไปก่อนนะนายชื่ออะไรล่ะผมชื่อว่าจูดี้แม่ผมตั้งให้แต่พ่อผมไม่ชอบพ่อผมเลยเปลี่ยนให้เป็นจูด้ง ก็เลยชื่อว่าดงจู นั่นแหละ ขึ้นไปเลยดงจู้ ดงจู้ขึ้นไปนานผมทำได้ครับ ผมทำได้ เอาละตอนนี้คือคุณคือใคร ผมชื่อ เอส เอส อาร์ ครับ ผมนั่นเป็นเด็กหล่อมากเลย โอ้คุณคุณ เอส เอส อาร์ หรออุ้ยทำไมคุณ เอส เอส อาร์ เปลี่ยนเสียงอย่างนี้ล่ะพอดีว่าหนูไปตัดเสียงใหม่มาน่ะหนูเท่มากเลยนะ ก็ดีแหละแต่ว่าคุณ เอส เอส อาร์ ต้องขึ้นก่อนนะขึ้นก่อนได้เลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูไอ้หนูน้อย นี่แหละเดี๋ยวไปหาลูกก่อนนะลูกเต้างกขึ้นไปก่อนหมัมมี่ตั้งนานแล้วล่ะทำไมหมัมมี่เสียงเข้มอ่ะหมัมมี่น่ะหนี fan art มาเพื่อ <laughs> หน้าตุ้มตีมอีกแล้ว เอาล่ะคุณไม่ใช่ซาขึ้นไปให้ได้เลยนะ ดีละเอาละมัมมี่จะโชว์ท่ากอดหลังขึ้นไปอ๋อมัมมี่ มัมมี่มาแล้ว เอาล่ะครับตอนนี้คือใครเอ่ยคุณเมลุค่ะ คุณเมลุหรอหรือเรียกว่าคุณเมก็ได้คุณเมคุณเมจะ <laughs> คุณเมเจอ <laughs> คุณเม คุณเมจะเต้น step dance ไม่ได้นะพอดีว่าคุณเมขี้เกียจนะคะวาดรูป Varkin เยอะเกินไปหน่อยก็เลยไม่ไหวแล้วถ้าขึ้นไปได้ Varkin จะวาดรูปให้เลยโอ้ จริงเหรองั้นได้เลยเดี๋ยวคุณเมย์จะขึ้นไปนะคะ คุณเมย์จะไปแล้ว โอเคคุณเมย์ขึ้นมา คุณเมย์มาแล้ว อุ้ยอันนี้คือใครอะหม่ำมิต้องโง่เหรอ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ยังนู่นอยู่ข้างบนเวลาจะหมดแล้วคุณเมย์นี่ไงครับเมย์เก่งไหมล่ะคะ เอาล่ะส่วนคนสุดท้ายนี่น่าจะเป็นคุณโทมิโอหรือเปล่า <coughs> ใช่แล้วผมชื่อโทมิโอครับ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะโทมิโอ พอดีว่าหนูไปดัดเสียงมาค่ะแล้วก็มันเป็นแบบนี้เอาล่ะคุณโทมิโอคุณโทมิโอต้องทำให้ได้นะคะ โอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้คุณเวลาจะหมดแล้ว ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะใช้เวลาให้แป๊บเดียวนะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอะไรเรามันจะตกแล้วนี่ดูก่อนสิคะดูก่อนดูก่อนเห็นไหม เห็นไหมล่ะคะนี่เป็นไงล่ะคะ เอาแล้วต่อไปสัมภาษณ์ทำไมล่ะนี่คือข้าว Varkin หน้าดูเศร้ามาก Varkin ทำไมหน้าเศร้าอย่างนั้นนะ Varkin ไม่อยากเล่นแล้วว่า มันสูงเกินไป Varkin กลัวความสูง ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นโอเคได้เลย Varkin ต้องได้ fan art นะถ้า Varkin ทำได้ Varkin จะได้ fan art ใช่ไหมครับ ใช่แล้ว Varkin จะได้ fan art แล้วคุยกับตัวเองทำไมเนี่ยอ๋อมันคือติดจิตมันจะติดไม่ใช่ติดอะไรนะติดใต้สำนึก จิตใต้สำนึกเออไปจับไว้ก่อนจับหัวหมามีไว้จับหัวใครก็ได้จับหัวเต้าโง่เร็วๆจะแพ้แล้วเออจับไว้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 เร็วๆเร็วๆอุ้ยไปไปเฮ้ยอย่า เต้าโง่ข้ามาแล้ว ยังให้เล่นอีกเหรอ นี่ใครเนี่ย โอ้โห กิ้งเป็นอย่างนี้แหละ จะต้องเป็นอนาคอนดาแน่เลย อันนี้คือคุณแพะนะคะ <laughs> คุณแพะ <laughs> เอาค่ะ หนูชื่อแพะนะคะ โอเค คุณแพะ คุณแพะต้องทำให้ได้นะครับ ถ้าคุณทำได้ คุณจะเป็นเกียรติของ Varkin อย่างมาก คุณจะได้รับเชิญเข้าอยู่พระราชวงศ์สำนักเตียงของ Varkin เอง ได้เลย แพะจะโชว์ให้ดู Varkin ไม่เก่งเท่าแพะหรอก แพะเก่งมาก รู้หรือเปล่า คุณแพะนี่แหละ คือที่หนึ่ง มาเลยแพะ ถ้าเธอคือที่หนึ่งเธอต้องโชว์ให้ดู เฮ้ย แพะ แพะทำได้ อันนี้คือใครอ่ะ โอ้ my god โอ้โห เปลี่ยนสีแล้ว เจฟฟี่มาแล้ว เจฟฟี่ ควงไปเลย เจฟฟี่ขึ้นไป เจฟฟี่ ถ้าเจฟฟี่ขึ้นได้ เจฟ ป้าป๋ากินจะให้ร้อยบาท เอาไหมร้อยบาท เอาครับ อ๋อ ถ้าเอาก็ตกทำไม ตกทำไม ไฟอ่ะเอ้ย ขึ้นไปก่อน โอ้โห ไม่ต้องมาเต้น รู้ว่าเท่ ไม่อยากได้ใช่ไหมร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเอาไหม เอา ถ้าเอาก็ขึ้นไปครับ ขึ้น แล้วแล้วถ้าอยากได้ร้อยหนึ่ง อุ้ย ร้อยหนึ่ง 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 อ้า อ้า ไม่ต้องเอาแล้วนะร้อยหนึ่งอ่ะ ไม่เล่นแล้ว ว้าว สูงมากเลย <laughs> มีหน้าตุ้มติมด้วย <laughs> ว้าว <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> ใครอยากเล่นก็เล่นเลยไปแล้วไม่เล่นแล้ว ไปแล้ว ลาก่อน บ๊ายบาย